สวัสดีค่ะ แจ๊กกี้ผีบ่อยากค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ที่แจ๊กกี้ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของชีวิต ขอบคุณทุกๆคำอวยพร ขอบคุณ หมอลำใจเกินร้อย ขอบคุณหัวหน้าบอยศิริชัย นะคะคันบ่มีหัวหน้าแจ๊กกี้กะไม่ประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณบอส ขอบคุณซ้อด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับบ้าน AB ขอบคุณแฟนคลับบ้านแฟน ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ทุกทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณ สำหรับคำอวยพรทุกๆคำอวยพรเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ ทะเบียนรถ 1421 เลขกุญแจ 187 นะคะ อย่าซื้อ หน่อยเด้อซื้อหลายๆ มีทุ่มเลย ทุ่มสุดฤทธิ์เลยข้อยก็สิทุ่มให้มันได้ค่ารถคืน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบอสด้วยนะคะ ขอบคุณบ้านหมอลำใจเกินร้อยสร้างฝันสร้างคนสร้างงานค่ะ
ผมเครียดจังสิเขาก็ง้อคือเก่าครับแม่นบ่
อ๋อ
เคยง้อพี่ไหมนี่
ง้อ
เคยแบบ เคย แบบกลัวพี่จะ อะไรไหม
หนูก็เขาหนูบินมาง้อพี่อยู่ไง
เออเออใช่เขาเคยบินมาง้อผมอยู่ขอนแก่นเลยครับ
บินมาง้อพี่อยู่ไง
ศิริชัยหวัง
ทำผมเองนะวันเนี้ย
แต่งหน้าเองนะครับพี่แอนก็แต่งหน้าเองแจ็คกี้ผีประยากยินดีด้วยกับแจ็คกี้นะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีกับความสำเร็จอันนี้จริงแล้วคือมันเป็นความภูมิใจของผมมากนะครับทุกคนสิเห็นผมแบบนี้แต่การทำงานของผมที่เวลาผมอยู่กับลูกน้องทุกคนหรือแม้กระทั่งการที่ผมพูดคุยกันอยู่ในกลุ่มแชทผมจะวางแผนผมอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จอยากให้ทุกคน มีฝันที่เป็นจริงนะฮะเราก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จการประสบความเราไม่รู้หรอกว่าประสบผลสำเร็จของแต่ละคนคือใครแต่ถ้าผมเห็นลูกน้องมีรถมีบ้านมีเงินใช้หนี้ให้พ่อให้แม่มีเงินส่งให้พ่อให้แม่คือมันก็เป็นความภูมิใจของผมที่สุดเลยมันเป็นสิ่งที่ผมต้องการครับและทีนี้เวลาแฟนเวลาญาติพี่น้องหรือผู้ปกครองของลูกน้องผมมาที่วง
อืม
ผมจะถามคำแรกเลยแม่พ่อ ลูกส่งเงินให้ใส่บออันนี้ผมจะถามทุกคนนะฮะแล้วลูกน้องแต่ละคนผมก็จะเช็คเวลามีเวลาส่วนตัวที่จะพูดคุยแต่ละคนเนี่ยผมจะถามตลอดว่าได้ส่งเงินไปบ้านบอได้ซอยเหลือพ่อแม่บอมาอยู่น้ำอายมีเงินเก็บบอได้ซื้ออย่างบอบางคนก็บอกว่าซื้อเครื่องซักผ้าให้แม่ได้ใส่หนี้ธ.ก.ส.ให้แม่ได้คือมันก็แต่ละคนมันก็แต่ละ มันก็บอกคือกันแม่นบ่ล่ะแต่อย่างน้อย ทุกคนที่มาอยู่นี่ได้ทำเพื่อครอบครัวได้สร้างฐานะให้กับตัวเองเนี่ยมันคือเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดแล้ว นะครับ ดีใจกับแจ็คกี้นะฮะเพื่อนได้ออกรถนะครับ Fortuner รุ่นใหม่พร้อมนะครับ ดาวประมาณ500,000เนาะก็ขอให้ มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเพื่อที่จะมาส่งงวดผ่อนงวดมาเติมน้ำมันแบบบ่สะดุดเนาะแล้วก็ขอให้รถคันนี้เป็นรถที่นำโชคให้กับแจ็คกี้นะครับ พาแจ็คกี้หาเงินเดี๋ยวผมไปห้องเพลงกันนะ
โอเคอ่ะก็จะไปไลฟ์
ตัวเองทำไมไม่บอกเราสู้
ให้พี่บอยจับ เอา